สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน นี่ผมก็จะพา มาดักหนูคือเก่า วันนี้ว่างก็เลย มาหาดักหนู น่าจะเป็นหมายเดิมไหมแหละทุกคนเนี่ยอยู่ข้างหลัง ไปเดี๋ยวลองไปดูกัน สเปรย์ครับผม โอเคทุกคน นี่ผมก็ ดักเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทั้งหมดก็15หลัง ครับหมายด้านหลังผมเป็นหมายป่าบัวครับทุกคน มาฝั่งนี้ ย้อนแสงนะทุกคน น่าจะย้อนแสงอยู่นะ ฝั่งนี้ก็ไถมาแล้ว แต่หนูไม่น่าจะลงเนี่ยลงในน้ำเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกัน ว่าจะได้กี่หางครับทุกคน แต่ก็มีรอยคนมาเล่นนั่นแหละ ก็รอดูว่าจะ ได้หรือไม่ได้ครับผม เราเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู กลับกันทุกคน อากาศยังเย็นอยู่เลยนะครับ อำเภอสีคิ้ว เงียบครับหลังแรกเงียบ สองก็เงียบ โอ้โห ดูตัวทุกคน ตัวอย่างใหญ่ หลังนี้เป็นไง หลังนี้ก็เงียบ ลุ้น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  เงียบคือเก่า หลังนี้อ่ะ โอ้โห หลังนี้ว่าไงหลังนี้โอ้โห กลับลั่นนะครับทุกคน หลังนี้ก็สวยสวย สวยสวยครับ มาดูหลังนี้ดีกว่า โอ้รอยแทะแล้วทุกคน แทะอย่างเดียว ไม่เป็นหนูเล็กนะ มาดูหลังนี้กัน หลังนี้กันก็เงียบคือกัน หลังนี้ว่าไงหลังนี้ โอ้โห รอยลั่นครับทุกคน ลั่นแต่เอาไม่อยู่ แต่ไม่โดนครับ เหลืออีกสองหลัง สองสุดท้าย จะเป็นยังไงเนาะ คือเงียบสิครับ หลังนี้ก็ไม่โดน หลังนี้เป็นไง หลังนี้เป็นไง หลังนี้ก็เงียบ <laughs> ขาวสะอาด ลุ้นกัน ลุ้นกัน เริ่มกินหมดเลย แต่ว่าไม่ติด <laughs> โอเคครับทุกคน วันนี้ได้ หนูเล็กสองตัว ตัวไม่ใหญ่ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวผม จะเข้าบ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้ตัวเล็ก สถานที่ก็สวยอยู่นะ แต่ว่าคนเล่นเยอะ แล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจให้หนุ่มซิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากเข้าไปติดตามช่อง YouTube ชื่อหนุ่มซิ่งภาษาไทย เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ ข้างล่างนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวก่อนแล้วกันทุกคน สวัสดีครับ